เราก็อยู่กันที่
เซี่ยงไฮ้
เราก็จะพาทุกคนนะครับ ไปช้อปปิ้งที่ถนนหนานจิงกันนะครับตัวโต
อ่านี่นะครับเป็นหมูทอดเปรี้ยวหวานชิมแล้วเพิ่ม ดีกว่า ไล่ไปเลยช็อปอ่ะดูเด็เห็นปะเป็นรีวายมูจิ เอ็ม แอล บี
เอ้ย
หัวเว่ย
เนี่ยเรายังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของถนนเลยนะ
ยังไม่ถึงครึ่งเลยเหรอ
ยังไม่ถึงเลย
เหนื่อยอยู่นะ
ใช่
เจออะไรอ่ะตัวเล็กเจออะไรอ่ะ
ทางหูลูก
ทางหูลู่
全国网红小吃、知名品牌小吃前来品尝。
ขอบ้างขอบ้าง
Shanghai。
ก็บอกว่าให้เราลองชิมโยเกิร์ตร้านนี้บอกว่าอร่อย อร่อยอ่ะอ่ะอันนี้คืออะไรนะครับ
อันนี้คือเต้าหู้เหม็นครับ มาที่นี่ก็ต้องลองกินเนาะ
อ่าลอง มันก็จะยังมี Pop Mart เป็นสาขายานแม่ของที่นี่เป็นการมาเที่ยวแบบในฝันนะ
สวัสดีครั
สวัสดีคร บเจัอกันอีกแล้วครับกับช่อง
บ
Lek-Toh Moment นะครับและวันนี้อย่างที่เราเคยบอกไป
ครับ อืม
ว่าเราจะพาทุกคนออกนอกประเทศอีกแล้
เออว้าว
วอ่า แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับตัวเล็ก
เราก็อยู่กันที่
เซี่ยงไฮ้ ประเด็นคือเพิ่งถึงที่พักเลยแล้วก็เหนื่อยมากกว่าจะออกจากสนามบินได้ก็เป็นชั่วโมง
ครับ ใช่ จริง
เขามีระเบียบวินัยสูงมาก
มาก
มากมาก
มาก
ใช่ครับผมแล้วก็เดี๋ยววันเนี้ย
อืม
เราจะไปทำคลิปก่อนละกันคลิปแรกที่เราจะมาทำเราจะพาทุกคนไปไหนครับตัวเล็ก
เราก็จะพาทุกคนนะครับไปช้อปปิ้งที่ถนนหนานจิงกันนะครับตัวโต
อ่าก็คือเขาบอกว่าเหมือนกับเป็นถนนหลักที่แบบอยู่ในเมืองเลยใช่ไหม่
อืม อืม ใช
ที่แบบเหมือนคล้ายๆถนนคนเดินอะไรอย่างนั้นปะ
ใช่
พกเงินมาพอหรือเปล่า
แน่นอนว่าก็ต้องต้อง
นิดนิดนึงอ่าโอเค
พอแหละพอ ครับ
แต่ก่อนจะไปนะครับผมเดี๋ยวเราต้องขออนุญาตไปหาอะไรกินกันก่อนไม่ไหวแล้วแต่วันนี้เราไม่ได้มากันแค่สองคนนะครับ
ไปเลย ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าวันนี้เรามากับใครเป็นสปอนเซอร์หลักอีกแล้วคนนี้นี่คือที่สุดแล้ว
หัวใจหลักของทริป
หัวใจหลักของทริปของทุกทริป
ของทุกทริปฮะ
นะครับอ่าพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับอย่าลืม
ครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคร
คัรับถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยมา
บ
หิวมากเลยตอนนี้
หิวสุดๆเพราะว่าอะไรโตโต
เพราะว่าตั้งแต่เช้ามาเรากินกาแฟไปแก้วเดียว
จริงแก้วเดียวเท่านั้นทุกคนไม่ได้กินอะไรเลย
เพราะว่าวุ่นมากเมื่อเช้ากว่าจะหาที่จอดรถที่สนามบินได้นะครับรอไปหนึ่งชั่วโมงนะครับก็เกือบจะ
ใช่ครับ
final call นะครับ
ใช่
เกือบแล้วเกือบไม่รอดแล้ว
คือวันนี้คือแบบ ล้านเหตุการณ์มากจริงๆ
หนึ่ง
นะฮะ
หนึ่งวันล้านเหตุการณ์นะครับเดี๋ยวมาดูสมาชิกก่อนนี่อ่ะ
สุด
อ่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายใครเอ่ยนี่ชื่อน้องชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
วินเนอร์
วินเนอร์อ่า แล้วก็ถ้าวินเนอร์มานะครับพ่อมันก็ต้องมานะครับผมน้องโฟกนะครับ แล้วก็แม่นะครับผมน้องหญิง
ไฮโซจีน น้องหญิ ง
แต่วันนี้พกมาอีกหนึ่งคนด้วย
อุ้ยอยู่ไหนอ่ะ
นะครับ อยู่ในไหนอะ
อยู่ข้างใน
อยู่ในท้อง วินเนอร์กำลังจะมีน้องนะครับ
น้องชื่ออะไรคะ
น้องน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
โอเค เอส
เอเธอร์นี่ครับ ที่บอกว่าเป็นสปอนเซอร์หลักของทุกทริปนะครับ คุณแม่นั่นเองนะครับเหมือนเดิมนี่แล้วก็น้องฟองอ่าแล้วก็น้องสต็อกนะคะผู้นำเที่ยวของทริปเราทริปนี้นะครับน่ารักมากเขินเขินเขินได้ออกช่อง YouTube ด้วยนะอย่าลืม ไปเดี๋ยวให้น้องสต็อก
เดี๋ยวเราไปกินข้าว
พาไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเดินหนานจิงกันขอ detail หนานจิงหน่อยว่ามันเป็นยังไง
หนานจิงตรงเป็นถนนคนเดินแบบว่ายาวมาก
อ่า อ่า
แบบว่ามากกว่าหนึ่งสถานีรถไฟ
อ่า
แล้วก็เราสามารถเดินจากที่นี่ไปตรงไหว้ทานก็คือเขาเรียกว่าอะไร เอ่อดูที่เดอะบันได้หอไข่มุกอันนั้นนะ
อืม อ่า
ใช่แล้วมันก็สวยๆเดี๋ยวดูเปิดไฟตอนเย็น
อ่าไปพร้อมแล้วไปกินข้าวก่อน <laughs> ไป อ่า
แถวนี้ของกินเยอะมากไม่ต้องห่วงเลย
อืม
ใช่หิวตอนกลางคืน
อากาศดีด้วยอ่ะจะบอกว่าตอนนี้อยู่ประมาณสิบ สิบแปดสิบเก้าป่ะ
ยี่สิบสอง
อ่ะยี่สิบสามหรอแต่พี่รู้สึกว่ามันมันเย็นจังเลยอ่ะ
ยี่สิบสอง เพราะว่าที่ไทยคือร้อนมาก
เออที่ไทยสี่สิบแล้วจ้ะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ สต็อกจะพาพวกพี่ไปกินอาหารประเภทไหนก่อน
อาหารแบบว่าอาหารจีนค่ะเป็นกับกับกินแบบว่า
อาหารจีนเป็นกับกับเหมือนคล้ายๆโต๊ะแบบโต๊ะหมุนๆไงไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าเป็น original
ใช่
โอ้ยแต่นี่เหมือนกับว่าข้างหน้าคนก็เริ่มเยอะแล้วนะ อ่านี่นะครับเราจะมาร้านนี้ครับเข้าไปเลย โอ้ลึกลับมาก อ๋อแต่เป็นแบบโต๊ะธรรมดาไม่ได้เป็นโต๊ะหมุน
ระวังเลื่อนนะ
ระวังลื่น อ๋อนี่เป็นโต๊ะกลม
ระวังเลื่อนนะแม่
ส่งไปร้านที่แบบว่าเป็นบริษัทร้างแล้วเขาก็แพ็คมาให้เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วเขาก็กลัวว่าไม่สะอาด
แล้วสุดท้ายแต่เราก็ต้องเอาน้ำเนี้ยมาล้างก่อนอยู่ดีก่อนจะทานก่อนจะใช้ถูกไหม
มาล้าง
ใช่
แล้วเอา
อ่าเดี๋ยวให้ตอกสาธิตให้ดู
ดูดู
อ่านี่
แล้วก็เท
เขาบอกว่ามันจะยากอะไรพี่ก็ล้างไปสิไงเออ
น้ำร้อน
นี่น้ำร้อน
แล้วก็ล้างเลยนะ
ล้างถ้วยนะครับไม่ใช่ล้างมือ
อ๋อล้าง อ๋อล้างอย่างนี้ไปเลย
ใช่ใช่ล้างเลย
อ่า ล้างเพื่อความสะอาด มีโค้กด้วยนะครับแต่ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ สั่งไปกี่อย่างนะตัวเล็กเมื่อกี้
เจ็ดแปดแปดอย่างนะฮะจุกๆค่ะ
คือแค่ฟองคนเดียวมีฟองพี่ก็สบายใจแล้ว
โอ้
หมดแน่นอน อุ้ยนี่
YouTube
อันนี้ผักโขมใช่ไหมผักโขมใช่ไหมเนี่ย
ไลน์อะไรอย่างงี้ตรง ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นเต้าหู้ผัดอะไรวะ
ผัดพริกอะไร
ดูได้
อันนี้เป็น signature นะครับผม เป็นหมูทอดเปรี้ยวหวานใช่ไหมตัวเล็ก
ใช่ครับหมูทอด
เอ อ
มาที่นี่ต้องสั่ง
ต้องสั่ง
คิด
นี่นะครับเป็นหมูทอดเปรี้ยวหวานชิ้นเริ่มเพิ่ม
ใหญ่มาก
เอาไว้ฝั่งนี้ได้ไหมหมามาไม่ถนัด
นี่โดโดโด
โหร้อนๆเลยนะฮะทุกคนมามา
แล้วก็อันนี้คือเหมือนเป็นพริกหยวกปะ
อยู่ค่ะ
เอ้ยแต่อันนี้น่ากินอ่ะแม่อยากทานครับวันนี้เป็นเมนูแม่แต่โจก็อยากทานด้วยเพราะดูน่ากินอยู่
สัญญา
นี่ พริกหยวก
เปิดเปิด เปิดยูทูบให้หน่อย
อืม อร่อย พริกหยวกอร่อย อาหารเยอะมาก เป็นไงบ้าง
เป็นจานจาน
อิ่มไหมครับอิ่มไหมครับ
คล้ายๆ
อิ่มไหมครับ
จาน
อิ่มมาก
อิ่มมาก
อิ่มมากและอร่อยมากโอ้ยวันนี้ถือว่า the best อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเรา ไปกันต่อเลยใช่ไหมต่อ
อันนี้เป็นร้าน โยเกิร์ตปั่น
ไหนร้านไหน อันนี้เหรอมอโยเกิร์ตเนี่ยเหรอ
โยเกิร์ตปั่นกับแบบว่าพวก
เออ
ผลไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ดีอ่ะ
ระวังรถ
เขาก็บีบแตรกันฉ่ำอยู่เหมือนกันเนาะ
แล้วก็นั้นที่เขาต่อแถวกันนั้นคือร้านเสี่ยวหลงเปาที่เดี๋ยวมากินตอนเช้า
อ๋อเสี่ยวหลงเปากินตอนเช้าร้านตรงนู้นเห็นไหมเนี่ย
เขาจะต่อแถวแต่ว่าตอนเช้ามันจะไม่มีคิว
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรามากินตอนที่ไม่มีคนดีกว่า อันนั้นหรือเปล่าที่เป็นถนนคนเดิน
ใช่ค่ะข้างหน้านี้
ที่เป็นป้ายไฟวุ้งวิงวุ้งวิงอะนะ โอ้ย เหมือนมันเหมือนเหมือนอยู่ในเมืองอะเหมือนอยู่แบบ ใจกลางเมืองชินจูกุอย่างเงี้ยไม่ใช่
จริงเอออาจจะเป็นชินจูกุของที่นี่หรือเปล่า
ไปชินจูชินจูกุของจีนหรือเปล่า
ของจีนไหมเออ
เออ เออดูดิ ดูดิทุกคน คนเยอะมาก
เดินไม่รู้เหมือนกันลูก ว่ามีขายของเด็ก
เป็นถนนถนนคนเดินจริงๆเดินฉ่ำมาก
ใช่คนเยอะ แต่ว่าอากาศวันนี้ดีเนาะ
อากาศอยู่ประมาณเท่าไหร่ยี่สิบสองยี่สิบสามองศาเองอะ
สิบแปดสิบแปดองศา
สิบแปดแล้วเหรอเมื่อกี้ยังยี่สิบสามอยู่เลยสิบแปดองศาแล้ว
ใช่ สิบแปดองศาเพราะว่าเมื่อวานฝนตกวันนี้ก็เลยจะเย็น
อ๋อโอเค
เลิศ
อากาศดีมากทุกคนบอกเลยว่าดีมากแล้วก็ คือแบบได้ feel แบบมาเดินในเมืองแบบฉ่ำมากดูแบบ ดูโกอินเตอร์มาก
เปลี่ยน feel
อากาศดีมากเลยอ่ะ
ดีมากที่นี่
รอแม่เดี๋ยวแม่โดนสอยเขารับจ้างแบบพาไปหาแหล่งช้อปปิ้งใช่ไหมกลัวโดนกลัวแม่โดนโดนสอยไปนะครับ
จริง
ฮะ
Luckin Coffee ที่น้องบอก
อ๋อตรงไหนอ่ะ
นี่นี่นี่
อ๋อลักกินอ๋อโอเค
เห็นเขาวงอยู่
อันนี้ร้านกาแฟใช่ไหม
ร้านกาแฟค่ะร้านนี้ร้านนี้คือเขาเทียบว่าเป็นแบบสตาร์บัคของจีน
ร้านเนี้ยเหรอไออะไรนะชื่อร้านอะไรนะลักกินคอฟฟี่
แต่ว่า Luckin Coffee เขาแข่งกับสตาร์บัคเลย
อ๋อแต่ shop เขาเล็กอยู่นะใช่ไหม
แต่ว่ามีหลายสาขามาก
อ๋อมีหลายสาขาเหมือนกันเขาบอก
เหมือนเซเว่นเลย
เหมือนเซเว่นแล้วก็แบบเป็นคู่แข่งอันดับหนึ่งของ
สตาร์บัค
Starbucks Starbucks นะครับไม่ใช่สตาร์บัง
ดับอ่ะ
เอ้ยอันนี้เขามีสวนอะไรด้วยอ่ะใช่ปะ เป็นการมาเที่ยวแบบในฝันนะที่เพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะว่า
ทำไม
อากาศมันเย็นแล้วมันเดินได้แบบ
อ๋อ
มันเดินได้แบบเราไม่รู้สึกอึดอัดอ่ะเดินแบบเย็นๆอากาศเย็นๆอ่ะเออ
ใช่ มันโล่งสบายอะลมมันพัดผ่าน
และคือฟ้าก็คือฉ่ำมากฝนก็ลงมาแล้ว
อันนี้เหมือนรางแบบ
<laughs> มีช็อปฟิล่าแล้วก็มี Transformer ด้วยนะเห็นปะ อะไรอ่ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวรอแม่ก่อนรอแม่ก่อน คือแบบร้านขายของก็คือแบบ
เยอะ
เป็นช็อปเป็นอะไรฉ่ำมาก
อืม มีหลากหลายเนาะ
อืม เนี่ยดูดิ
นี่เราอยู่แถวไหนนะตัวเอง
เราอยู่แถว ไอ ซี บี ซี อีกแล้ว
<laughs>
<laughs> อ่าเป็นร้านเสื้อผ้านะครับผมที่ดังในจีนใช่ไหม เออใครแวะมาได้เลยนะครับ ขึ้นเครื่องมาแล้วซื้อแล้วก็บินกลับนะครับ จะบอกว่าถ้าใครมาเดินถนนเส้นเนี้ย มันก็อารมณ์เหมือนแบบ มาที่เดียวจบเหมือนกันเนาะเหนื่อยแต่จบเนาะ
จริงเพราะว่า เหนื่อยจะจบก็คืออยากได้อะไรก็มาที่นี่
ใช่มาดูหน่อยเดี๋ยวให้ดูนะ
นี่
ไล่ไปเลยช็อปอ่ะดูเด็เห็นปะ
มีครบทุก
แบรนด์อะไรบ้างอ่ะแต่อาจจะเบอร์มองไม่เห็นใช่ป่ะก็จะพไล่ให้ฟังว่าเป็นรีวายมูจิ เอ็ม แอล บี
เอ้ย
หัวเว่ยอะไรอีกอ่ะ โหยเยอะอะมันยาวไปถึงนู่นเลยอ่ะ
นี่คือเมื่อกี้น้องต๊อกบอกว่าเนี่ยเรายังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของถนนเลยนะ
ยังไม่ถึงครึ่งเลยเหรอ
ยังไม่ถึงเลย
เหนื่อยอยู่นะ
ใช่
อันนี้คืออะไรนะเป็นซาลาเปาทอด
โอ้
เป็นซาลาเปาทอดเป็นแบบอันเล็ก
อ่า นี่แล้วก็ใส่ชิคโชว์ลงไป อ่า ใส่เข้าไป อ๋อมันมีแบบร่องให้ใส่อยู่แล้ว ไหนใครชิมดูซิชิมดูซิเป็นยัง
ถ้าเข้าใจให้
มันเป็นไส้อะไรอ่ะไส้หมูค่ะ
ไงบ้าง อันนี้นี่นี่
ไส้หมู
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนั้นนั้น
หมู เป็นอันเล็ก
ให้ชิมก่อนให้ชิมก่อนอ่ะชิมซิ
ก่อน อืม มันกรอบ
กรอบไหม
อร่อย
ขอชิมบ้าง <laughs> อะไรอวอร์ด อันนี้คืออะไรนะ แดง
เป็นเป็นลูกอันเนี้ย
ๆเป็นลูกอะไรก็ไม่รู้
เป็นยางไหม
อ่าแต่นี้เป็นโยเกิร์ตใช่ไหม
ใช่
ต้องลองใช่ป่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้โยเกิร์ต
ต้องอ๋อต้องลองครับ
อันนี้เป็นนม
อันนี้เป็นนม
อันนี้รสสตรอเบอรี่
อ่า
这个是什么
กินน้ำถั่วเขียว
椰子
อันนี้คืออะไร
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวแต่อันนี้เป็นโยเกิร์ต
โยเกิร์ตเอาอันนี้
แนะนำอะไรโยเกิร์ตอ่าโอเค
โยเกิร์ตโยเกิร์ต 要要一杯这个
อ่ะ
一个
ก็บอกว่าให้เราลองชิมโยเกิร์ตร้านนี้บอกว่าอร่อย
อร่อยไหม
เอออร่อยอ่ะ แล้วโดยส่วนตัวพี่ชอบกินโยเกิร์ตอยู่แล้ว
อันนี้อันนี้หวานไหมคะ
อันนี้อันนี้หวานแต่แบบไม่ได้หวานมากไม่ได้หวานโดดคือแบบ หวานดี
หวานดี
หวานดีหวานดีเลย
ชิมโยเกิร์ต
อืม อันนี้นะครับบรรยากาศหัวค่ำนะครับของถนนหนานจิงนะครับผมก็คือยังคึกคืนอยู่นะครับเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่ม อันนี้คุณกินอะไรครับคุณรัตนัย
เขาบอกว่าเป็นเนื้อวัวแห้ง
เนื้อวัวแห้งเหรอ
รส รสชาติเหมือนหมูหยอง
หมูหยอง
อืม แต่เริ่มรู้สึกว่าเหมือนหนังมาก เหนียวเกิน
<laughs> นี่ รีวงรีวายเอ่ย มูจิเอ่ย เอ็ม แอล บี เอ่ย นี่ยังไม่รู้พี่เดินผ่านมานะ เยอะแยะไปหมดเจออะไรอ่ะตัวเล็กเจออะไรอ่ะ
ถังหูลูก
ถังหูลู่ คือเป็นโรคจิตอย่างที่เคยบอกไปว่าเจอถังหูลู่ไม่ได้ นี่ ซึ่งเป็นถังหูลู่ของประเทศจีนจริงๆเอ
ใช่ของแท้ต้องมากินที่นี่นะ
อ ไปดู เอาสตรอเบอรี่อุ้ยลูกใหญ่ฉ่ำมากเธอ ลูกใหญ่มาก
ใช่
โอ้ยตองหยิบให้แล้วดู
อันใหญ่ที่สุด
นี่ใหญ่เท่าหัวเด็กแล้วเนี่ย
เกิด
ใหญ่มากใหญ่เท่าหัวเด็ก กัดกัดกัดสิกัด เฮ้ย
อะไรอะไร
แล้วดูมันกัดขึ้นเดียวแล้วไม่กัดไปทั้งอัน
ขอให้กัดของลูก
เหรอ
เออ
เออ เป็นไงหวานไหม
อ่ะเป็นไง
จบ
กินด้วยแล้วล่ะ ว่าจะขอกินด้วย
ขอบ้างขอบ้าง
เฮ้ยมันต้องมากินที่นี่จริงๆ
ซื้อเพิ่มครับสรุป
มันเป็นสตรอเบอรี่
ไปซื้อเพิ่มไป สักครั้งหนึ่งแม่สักครั้ง เห็นไหมเห็นไหม ว้าวมากเลย อืม ให้วีมลอง
各种魔都特色小吃，全国网红小吃，知名品牌小吃，应有尽有。
อ่าตึกนี้นะครับจะเป็นตึกของคล้ายๆแบบตึกของเล่นตึก figure คล้ายๆสะพานเหล็กไหมของญี่ปุ่นน่ะ ประมาณนั้นไหมอ่าโอ้ยนี่ก็จะมีแบบอนิเมะเยอะเลยอ่ะ
ใช่เขาก็ชอบมีคนแต่งตัวมาเดิน
เออมีคอสเพลย์ด้วยใช่ไหม นี่นี่นี่ นี่นะครับคู่แข่งของเมกาพลาซ่านะครับ คือเมกาเฮาส์นะครับ เราเจอร้านชานมแล้วนะครับอ่าน้องต๊อกบอกว่าอ๋อที่นี่คือมีชาไทยชั้นชาไทยไข่มุกใช่ไหมอร่อยแต่คนเยอะขี้เกียจรอนะครับเสียเวลาไม่ใช่ อากาศเย็นมาก
อยู่ตรงข้ามกันเลยอะ
หนาวมาก
ซัมซุงกับ Apple อะ
ตอนนี้หนาวมาก อันนี้นะครับ ประกาศสงครามนะครับอันนี้คือซัมซุงนะครับผม อีกฝั่งหนึ่ง Apple นะครับผม อ่ะ
หัวเว่ยด้วยอ่ะ
อ่ะใครอ่ะมีหัวเว่ยด้วยอีกเจ้าหนึ่งอ่ะอ่ะอ่ะใครใครใครแบรนด์ไหนก็เข้าไปแบรนด์นั้นเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับ บนถนนหนานจิงนะครับผมมันก็จะยังมีนะครับผม Pop Mart
แล้วก็เป็นสาขายานแม่
นี่ เป็นสาขายานแม่ของที่นี่นะครับผมแต่เราจะยังไม่พาทุกคนเข้าไปหรอกเราจะมาแค่โฉบเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราทำคลิปให้ดูว่าสาขาเนี้ยมันลดสแมนแตนขนาดไหนนะครับเนี่ยอยากเข้าไปมากเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะครับใจเย็นๆเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปนะครับผม
ไม่ไหวแล้วใช่
มาเจออีกร้านครับผมชื่อร้านว่า
ท็อปทอย
ท็อปทอยไหนท็อปทอยมันเป็นยังไงไหนเล่าซิ
ก็เป็นร้านที่รวบรวมแบบพวก art toy หรือของเล่นหรืออะไรต่างๆที่นอกเหนือจาก Pop Mart ก็จะมีอยู่ที่นี่
อ่าอยู่ที่นี่ก็เหมือนเป็นแบบคล้ายๆแบบจุดเลย
นะครับ
one stop service อยู่นี่หมดแล้ว
ใช่ก็จะมีแบบของค่ายเฮวานพวกแบบ
อ่า
ดุมบ็อกอะไรอย่างเงี้ยก็จะขาย
เอ่อห้าสิบสองทอยอะไรอย่างเงี้ย
ทอยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าความรู้คุณแน่นมากเลยนะครับ
ก็คือเราศึกษาร้านเนี้ยมานานแล้ว
ความรู้อย่างอื่นนี่แน่นเท่านี้ไหมครับ นะคนดูบรรยากาศนะคือแบบ นี่ประมาณกี่โมงนะ
นี่ประมาณหกโมงสี่สิบ
หกโมงสี่สิบ คือนึกว่าเป็นงานสงกรานต์นะครับคนยังกระนอน ดูดี เยอะมาก
อ๋อเนื้อแกะ
อ๋อนี่นะแกอันนี้เป็นแหล่งสตรีทฟู้ดนะใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
แล้วก็มีแบบว่า คอเลสเตอรอลเต้าหู้คือเต้าหู้เหม็น
เต้าหู้เหม็นอ่ะไป
ใช่
นำไปเลย เสียงดังนิดนึงนะครับทุกคน นี่ครับสตรีทฟู้ด
เต้าหู้เหม็น นะเต้าหู้เหม็น
ต้องกินไหมอันเนี้ย
ต้องลองฮะมาถึงแล้วเราก็ต้องลอง
เต้าหู้เหม็น น้องสต๊อก แนะนำและคอมเมนต์
มันมีแบบว่าแบบเล็กๆไหม
มันเขาขายกันเป็นถ้วยเป็นถ้วยถ้วยละสามสิบห้าหยวน
สั่งยังไงสั่งยังไงอ่ะ อ่ะไปสั่งไปสั่ง
你好，要一份臭豆腐。
อันนี้คืออะไรเครื่องเคียงเหรอ
ใช่ค่ะที่สี่สิบ
อ่ะอันนี้คืออะไรนะครับ
อันนี้คือเต้าหู้เหม็นครับ มาที่นี่ก็ต้องลองกิน
อ่าลองชิมชิมชิม
ใช่
ดูหน้าดูหน้าคนที่แบบ
มันเป็นของกินไม่กี่อย่างที่ผมจะไม่กิน
หนูจะไม่กินหนู
อ่าเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะ
สอง เริ่ม
ไม่
คนแรกเลยแล้วชิมมันต้องชิม เร็วคำแรก
มันไม่เหม็นมันไม่เหม็น
เป็นไง เฮ้ย นานไปเปล่านาย
เดี๋ยวคิดก่อนมันเหมือนเลยมันคล้ายๆต้มแซ่บอะ
ต้มแซ่บคล้ายๆต้มแซ่บอ่ะให้แม่ชิมให้แม่ชิม
ไม่ไม่กิน
แล้วชิมหรือยัง
ยังให้แม่ชิมก่อนเลย
แล้วทำไมไม่ชิมก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวฟิล์มฟิล์ม
เดี๋ยวจะปิดเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้ว
สรุปอีกทีเดี๋ยวฟิล์มจะลอกทุกคนมา
อ่า อารมณ์แบบไหนแม่อารมณ์แบบไหน
เหมือนต้มแซ่บ
เออ มาปิดท้ายที่คุณแล้ว
ดูว่าเราจะต้มแซ่บเหมือนกันไหมนะฮะหรือเรา ขออีกเห็นหนึ่ง เขาบอกเต้าหู้เหม็นแต่มันไม่ได้เหม็นแล้วมันแบบมันแซ่บอ่ะ
ก็คือต้มแซ่บ
อืมมันแซ่บอร่อย
โอเค
ต้องลองนะอันนี้
ต้องลองต้องลองต้องลองจบไปแล้วนะครับกับการพาทุกคนมาเดินสตรีทฟู้ดเดินถนนหนานจิงนะครับผมคือจะบอกว่ามันยาวมาก
ใช่
ยาวมากๆ นอกจากของกินยังมีเยอะแล้วนะครับ ก็ยังมีช็อปให้ช้อปปิ้งด้วย พวก art toy นะครับผมแล้วก็ช้อปปิ้งตามแบบแบรนด์เนมช็อปแบรนด์เนมกุชชี่ก็มีเมื่อกี้เมื่อกี้ยังแม่ไว้ไม่งั้นแม่เข้าไปแล้วสองชั่วโมงนะครับผม
ใช่ครับ
อ่า
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ได้แล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะพาทุกคนไปไหน แต่ยังอยู่ในเซี่ยงไฮ้นี่แหละนะครับผมอย่าลืมติดตามชมกันให้ดี แต่วันนี้เราขอตัวเดินกลับกันก่อน <laughs> นะครับ เดินกันมาประมาณโลหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
โลกว่าๆโลกว่าๆอ่าโอเคสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวไปกันก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวต้องเดินกลับได้อีกนานเลยอีกหลายกิโลเลย ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่บ๊ายบาย คุณยายเขาคนมากี่ปีแล้วอ่ะ เขาเขาเขาทำอะไรอ่ะมันทำอะไรอ่ะตอง
โม่โม่แป้งค่ะ
อ๋อโม่แป้ง
แล้วก็ไปทำขนมอันนั้นนะคะ
อ๋อเพื่อทำขนมมานาน
ขนมนั้นมีไส้
ดูหน้าคุณยายเขามีความสุขมากเลย ดูดิ